ที่นี่ก็มีปลาสลิ
นี่ดูดิปลาเต็มเลย
ดหินเหรอเขาเรียกปลาสลิดหินหรือเปล่า เยอะแยะเลย นี่น้องพิมมาดูปลานะคะน้องพิมปลาสวยป่ะไหนดูไล่น้ำดิ โอ๊ยปลามันมาใกล้ๆแม่เต็มเลย
ไม่รับรองไม่จมน้ำแค่เอา
นี่ไงน้องพิมดูดิปลามันมาดูเด็กกลัวปลาดูดิ เด็กกลัวปลาทำไม
ได้
มันมีปลาชนิดอื่นด้วยนี่พี่โอ ตัวขาวๆเต็มเลยอ่ะนี่มันมาดูอะไรกันนี่ไงเนี่ยอะไร ไหนอ่ะน้องพิมชี้ให้แม่ดูดิ
นี่ไงจิ๋วเนี่ยปลาประหลาด นี่ไง
ตัวเล็กๆตัวอื่นก็มีใช่ไหม
สองสามแบบแล้วปลา
แล้วตัวเล็กๆตัวอื่นแล้ว
นี่มันมารอกินขนมปังใช่ไหมเนี่ยไม่มีให้นะจ๊ะ บ้านนี้ไม่ให้ขนมปังเธอนะจ๊ะ น้องพิมพ์หายไปไหนแล้วอะจ๊ะ นู่นไปนู่นแล้วค่ะ ตอนนี้น้องพิมพ์เขากล้ายืนในน้ำแล้ว จะมาดูปลาไหนมาดูสิลูกจูงมือกับปลา
ตรงนี้แหละตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้
ล้างลงมาไหมล้างสองปลาไหม
sorry ทำไมอะลูกนี่ไงปลา
ตรงที่
โหได้ ไม่ต้องวีดเห็นไหม น้องพิมพ์วีดเขาแตกกระเจิง วิ
ลงอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงอ่ะหนึ่งสองสาม
พอแล้วนะพอแล้วยังไม่ชอบแล้ว
<laughs> อีกทีหนึ่งนะ
ไม่เอาแล้วเขาวีดดังลั่นเลย ยังไม่ได้ลงเลยยังไม่ต้องวีด
ไม่เอา
โอ้
แล้วนะ
สมัยก่อนเราเคย 20 ปีที่แล้วเราเคยมาพายคายัก แคนูอะไรเนี่ยที่เกาะห้องแห่งนี้นะคะ บรรยากาศไม่ใช่แบบนี้เนาะป๊าป๊า มันไม่มี ไอ้ท่าเทียบเรือที่เป็นไอ้ ลอยๆเนี่ยพลาสติกลอยๆสะพานเนี่ยไม่มี เจตตี้เนี่ยไม่มีสมัยก่อนเงียบมาก สมัยนี้มันคึกคักสุดๆ เกาะห้องนี่เป็น พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติธารบกครณีนะคะจังหวัดกระบี่